ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรายการดาริส วันนี้ภูมิใจเสนอนิยายเสียงเรื่อง รักนิดๆ คลิกข้างใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บทที่ 25 รู้ได้ยังไงว่าฉันชอบเครื่องบินรบรุ่นนี้ แตงใจเต้นแรงด้วยความอยากรู้ มันไม่มีเหตุผลเลยที่เธอจะต้องทำอย่างนั้นเพื่อเขา แต่ทำไมเธอถึงทำ เอ้า ก็นายเป็นคนบอก หญิงสาวยั้งคำว่าเองเอาไว้ได้ทัน ก่อนจะแก้คำพูดเสียใหม่ นายบอกยายฝันเองไม่ใช่หรอ ฉันก็ไปถามเธอมาอีกที เพลิดเพลินหัวเราะ เกือบพลาดหลุดพิรุธให้เขาสงสัยซะแล้ว พวกเธอสองคนชอบเล่าเรื่องให้กันฟังอย่างนี้เสมอหรอ ใช่ เราแทบจะไม่เคยมีความลับต่อกันเลย แต่นายไม่ต้องห่วงนะ ถ้าอันไหนเป็นเรื่องที่อยากปิดเอาไว้แล้วก็ ฉันไม่เล่าให้ใครฟังแน่ ยังเรื่องวันเกิดเนี่ยก็เหมือนกันใช่ไหม ทำไมคะ หรือว่านายไม่อยากให้ใครรู้นอกจากยายฝันหรอ เปล่าหรอก ฉันก็แค่อยากรู้เรื่องเธอสองคนบ้าง แตงยิ้มน้อยๆ ขยับตัวไปหยิบกระดาษทิชชู่บนชั้นวางของข้างๆ เพื่อจะซ่อนความรู้สึกตัวเอง จริงสิ สุนัขจรจัดที่เธอเคยช่วยไว้ตอนนี้เป็นยังไงบ้างล่ะ อาการดีขึ้นหรือยัง อ๋อ นางนวลเหรอคะ ตอนนี้หายเป็นปกติแล้วล่ะ ฉันก็เอาไปฝากไว้ที่มูลนิธิให้เขาช่วยเลี้ยง ถ้ามีเวลาก็ไปเยี่ยมมันบ้าง ไม่อยากเชื่อเลยว่า ตอนนี้มันอ้วนขึ้นกว่าตอนที่ถูกตีซะอีก เหรอครับ แตงหันกลับมาในตาว่างเปล่า ปริศนาที่ถูกทิ้งเอาไว้ให้แก้ได้ถูกเฉลยออกมาหมดแล้ว แตงจำได้ว่าเขาเคยถามเรื่องนี้กับพาฝัน แต่เธอก็เลี่ยงตอบเป็นอย่างอื่น ต่างจากเพลิดเพลินที่ตอบได้อย่างละเอียด และเมื่อย้อนกลับไปคิดถึงเรื่องต่างๆที่ผ่านมา ก็เป็นผู้หญิงคนนี้อีกนั่นล่ะ ที่อยู่เคียงข้างเขามาตลอด เธอรู้เรื่องที่เขาชอบและไม่ชอบ เธอทำทุกอย่างเพื่อเขา แต่เขากลับไม่เคยเอะใจเลยว่า เธอน่าจะเป็นคนคนนั้น ขอบคุณมากนะสำหรับงานวันเกิด แต่ผมคงต้องกลับแล้วล่ะ เขาบอกผุนผันออกไปโดยที่ไม่มองหน้าหญิงสาว แม้แต่ของขวัญที่ให้ก็ไม่ได้เอาติดตัวไปด้วย เดี๋ยวสิคะแตง แตง เพลิดเพลินรีบหยิบของขวัญวิ่งตามออกไปหน้าร้าน หากแต่เจ้าของวันเกิดพร้อมกับรถคู่ใจ ก็ทะยานออกไปอย่างเร็วจนเธอรั้งเอาไว้ไม่ทัน สาวร่างใหญ่มองตามรถที่เคลื่อนออกไปด้วยความสงสัย เขาจะรีบไปไหนเธอไม่ว่า แต่ลืมได้กระทั่งของขวัญที่เธอพยายามหามาให้เนี่ยนะ น่าน้อยใจซะไม่มี หญิงสาวอาจจะเสียใจต่อการกระทำของเขา แต่เธอก็ไม่เคยเอะใจเลยว่า ความลับที่ซุกซ่อนอยู่ได้ถูกเปิดเผยออกมาจนหมดสิ้นแล้ว รถเก๋งสีดำวิ่งฝ่าสัญญาณจราจรไปดั่งพายุ แตงไม่แน่ใจว่าตัวเองขับรถด้วยความเร็วกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง รู้แค่ว่าปลายเท้าเหยียบคันเร่งจนมิดเกียร์ และหากสามารถเร่งความเร็วได้มากกว่านี้อีก เขาก็จะใส่มันไปอีกแบบไม่ยั้ง ชายหนุ่มรู้ว่ากำลังจะบ้า ความจริงที่เพิ่งรับรู้ทำให้เขาเสียศูนย์จนแทบควบคุมตัวเองไม่อยู่ เสียงหัวเราะในความโง่เขลาดังก้องอยู่ภายในรถ ใช่ แตงว่าตัวเองกำลังบ้าไปแล้วจริงๆ เขาโง่มากที่ไม่เคยมองเห็น ทั้งที่เธออยู่ใกล้ตลอดเวลา ชายหนุ่มร้องเสียงดัง ระเบิดอารมณ์ พลางหักพวงมาลัยเลี้ยวรถเข้าไปจอดเทียบอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา เมฆดำที่ตั้งเค้ามานาน ส่งพายุฝนกระหน่ำ ซัดลงมาราวกับรู้ถึงจิตใจเขาที่ต้องการปลดปล่อยความรู้สึกออกมา ชายหนุ่มผลุบเปลือกตาทั้งสองข้าง เพื่อทบทวนเรื่องราวและสิ่งต่างๆ มันยังเร็วเกินไปที่จะยอมรับความจริง น่าสมเพชตัวเองชะมัดที่ถูกผู้หญิงตัวเล็กสองคนหลอกซะจนหัวปั่น จากคนปกติกลายเป็นมีเขางอกขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆ ความสัมพันธ์ระหว่างเขาและเพลิดเพลิน คงกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้อีกต่อไป การตัดสินใจของเขาในวันนั้น ส่งผลให้หญิงสาวรับรู้ได้ถึงความเปลี่ยนแปลง จนอดเปรยให้เพื่อนสาวซึ่งมาขอนอนเล่นอยู่ในห้องฟังไม่ได้ ฉันว่าหมู่เนี้ย แตงมีอะไรแปลกๆไปนะ แปลกยังไงหรอ พาฝันเงยหน้าขึ้นจากงานในคอมพิวเตอร์ตรงหน้า มองสาวร่างใหญ่อย่างคนมีชนักปักหลัง ไม่รู้สิ เขาไม่ได้ติดต่อมาหาฉันอีกเลย ตั้งแต่คืนวันเกิด โทรไปก็ไม่ยอมรับ แกว่าเขาจะเป็นอะไรหรือเปล่าวะ คิดมากนะ ฉันว่าไม่มีอะไรหรอกมั้ง เธอตอบด้วยน้ำเสียงปกติ ไม่จริงอ่ะ เขาไม่เคยหายไปอย่างนี้มาก่อน ฉันทักแชทไปก็ไม่อ่านด้วย แกว่าแปลกไหมล่ะ คนเรามันก็ต้องมีธุระกันมั่ง ใครจะว่างตลอดศพเหมือนแก เอ๊ะ แกนี่ ฉันเล่าให้ฟังเพราะต้องการคำปรึกษา ไม่ได้ให้มาแขวะนิยะ เพลิดเพลินเท้าเอวเหวขึ้นมาอย่างเหลืออด แกล่ะพาฝัน ไปทำอะไรให้แตงโกรธหรือเปล่า ฮะ พอถูกเรียกพาฝันก็สะดุ้งโหยง กรอกตาเกลือกกลิ้งไปมา การหายตัวไปของเขาจะต้องมาจากเรื่องที่เธอพูดวันนั้นแน่ๆ แต่จะบอกให้เพลิดเพลินรู้ก็ใช่เรื่อง สิ่งที่เธอทำไปนอกจากจะเพื่อความรักของตัวเองแล้ว ก็ยังทำเพื่อวัดใจแตงอีกด้วย ว่าคิดเช่นไรกับเพื่อนรักของเธอ เปล่านะ ฉันยังไม่เจอเขาเลย แน่นะ เพลิดเพลินหรี่ตาลงจ้องอย่างจับผิด ถ้าทำอะไรผิดไว้ก็สารภาพมาซะดีๆ ไม่มี สาบานได้ พาฝันยืนยันความบริสุทธิ์ ถ้าอย่างนั้นเขาหายไปไหนแล้วเนี่ย สาวร่างใหญ่ปิดหน้า ทิ้งตัวลงบนเตียงอย่างอ่อนแรง ทำไมเขาถึงไม่ติดต่อฉัน ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ฮือฮือฮือ อย่าคิดมากนะ ไม่มีอะไรหรอก เชื่อฉันสิ พาฝันโอบไหล่เพื่อนสาว เริ่มรู้สึกผิดที่ทำให้เพื่อนต้องทุกข์ใจแบบนี้ ฉันว่าแกลืมเรื่องนี้ไปสักพัก แล้วมาช่วยฉันคิดดีกว่า ว่าจะเซอร์ไพรส์อะไรวันเกิดฮัทดี แฟนแกก็ไปคิดเองสิ แฟนฉันก็เหมือนแฟนแกนั่นแหละ น่านะ ช่วยคิดหน่อย ฉันว่าแกไม่เห็นต้องคิดอะไรให้ยุ่งยากเลย แค่แอบเอาเค้กไปเซอร์ไพรส์สักก้อนก็จบ ของ basic แบบเนี้ยก็คิดไม่ได้ โง่ชะมัด เออ งั้นแกทำเค้กให้ฉันหน่อยนะ อะไร คิดให้แล้วยังต้องมานั่งทำให้อีกเหรอ มันจะมากเกินไปหน่อยมั้ง เพลิดเพลินอารมณ์เสีย ทำให้ใครก็ได้หรอก แต่ไม่ใช่กับนายฮัท ไอ้คนปากบอน กวนประสาท ไม่กลัวหรือไง ว่าฉันจะเอาอึผสมเค้กให้นายนั่นกินน่ะ ถ้าจะทำก็ขอให้เป็นอึฉันแล้วกัน เขาจะได้ยิ่งรักยิ่งหลงฉันมากขึ้น อี อุบาท ถึงมันกล้ากิน แต่ฉันไม่กล้าทำเว้ย เพลิดเพลินทำท่าจะอ้วกออกมา พาฝันขำกลิ้ง กลยุทธ์ทำให้ยายอ้วนลืมความเศร้าได้ผล แกช่วยฉันหน่อยเถอะนะ ไหนๆก็ได้สูตรเด็ดจากพี่แป้งมาแล้วนี่ นะจ๊ะเพื่อนรัก สาวร่างบางออดอ้อน ก็ได้ ถือว่าลองของ แต่ถ้าไม่อร่อยอ่ะ อย่ามาโทษกันนะยะ หญิงสาวออกตัวไปอย่างนั้นเอง เพราะไหนๆก็เคยได้รับการการันตีมาจากแตงแล้ว คราวนี้เธอก็คงจะทำเค้กได้อร่อยเหาะเหมือนคราวที่ผ่านมาแล้วน่ะ ช่วงกลางวันภายในโซนธุรกิจแห่งนี้ ผู้คนค่อนข้างพลุกพล่าน พนักงานแต่ละบริษัท ต่างทยอยกันออกมารับประทานอาหารกลางวันและจับจ่ายซื้อของ หากมีอีกหนึ่งสาวเดินสวนกับคนเหล่านั้นเข้าไปในตึก ก่อนยืนหลบมุมอยู่บริเวณหลังเสาตรงล็อบบี้ด้านล่าง พลางสอดสายตาหาใครบางคนจากกลุ่มพนักงานที่ก้าวออกมานอกลิฟต์ หญิงสาวไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรลงไป รู้เพียงแค่ว่าหัวใจมันสั่งให้เธอหยิบกระเป๋า และพาตัวเองมารอเขาอยู่ตรงนี้ ร่วม2 อาทิตย์แล้วที่เธอไม่ได้เห็นหน้า ไม่ได้พูดคุย บางทีแตงอาจจะไม่ได้เป็นอะไรอย่างที่พาฝันบอก เขาคงติดธุระหรือมีเหตุการณ์จำเป็นบางอย่าง ถึงทำให้ขาดการติดต่อกับเธอไป หากเป็นเช่นนั้นจริง เพลิดเพลินคงเบาใจ จะได้เลิกทุรนทุรายใจอย่างที่เป็นอยู่เสียที มือบางกระชับกล่องของขวัญที่พกมาด้วยอย่างหวงแหน หากได้เจอเขาวันนี้ก็จะมอบคืนกลับไป เพลิดเพลินรูปกล่องของขวัญ เงยหน้าหาเขาผ่านฝูงชน หากดวงเธอและเขายังคงมีความสมพงษ์กันอยู่ ก็ขอให้ได้พบกันด้วยเถิด สาธุ แรงอธิษฐานของหญิงสาวส่งผลเร็วเกินคาด เมื่อประตูลิฟต์เลื่อนออกก็ปรากฏร่างสูงหุ่นคุ้นตาก้าวออกมา สาวร่างใหญ่รีบผุบตัวเข้าไปหลบหลังเสาอีกครั้ง ไหนๆก็แอบมาโดยไม่ได้บอกแล้วอย่างนี้ ก็ต้องทำเซอร์ไพรส์กันซะหน่อย เธอรอจังหวะจนชายหนุ่มเข้าใกล้แล้วจึงโผล่ตัวออกไป จ๊ะเอ๋ หวัดดีค่ะแตง ชายหนุ่มที่กำลังเดินก้มหน้าก้มตาไม่สนใจใครสะดุ้งสุดตัว วูบหนึ่งที่ตาคมเบิกกว้างก่อนจะหม่นลง มีอะไรเหรอ พอดีฉันต้องรีบออกไปอัดรายการข้างนอก ไม่มีอะไรพิเศษหรอก ฉันเห็นนายหายไป เลยอยากรู้ว่าเป็นยังไงบ้าง สบายดีใช่ไหม ฉันสบายดี เขาตอบสั้นๆ แล้วเรื่องงานล่ะคะ ยุ่งมากเลยเหรอ ถึงไม่ค่อยได้โทรศัพท์คุยกันเลย ก็ยุ่ง มิน่าล่ะ เพลิดเพลินกระพริบตาปริบๆ คงเพราะเหตุนี้ละมั้ง ถึงทำให้เขาหายไป เธอมีธุระอะไรอีกไหม ถ้าไม่มี ฉันขอตัว เดี๋ยวสิ หญิงสาวอยากบอกเขาเหลือเกินว่าคิดถึง แต่ก็ไม่กล้าเอ่ยออกมา ได้แต่ก้มหน้า พยายามคิดเรื่องมาชวนคุย เพื่อดึงรั้งเขาไว้ให้นานที่สุด แล้วก็นึกถึงสิ่งที่อยู่ในมือขึ้นมาได้ นี่ของขวัญวันเกิด นายลืมเอาไว้ เธอส่งให้ ขอบคุณเจ้าของขวัญที่ทำให้ฉันมีเรื่องมาคุยต่อ ไม่อย่างนั้นคงได้แต่ยืนอึดอัดอยู่แบบนี้แน่ ฉันรับไม่ได้หรอก มันมีค่ามากเกินไป ชายหนุ่มเมินหน้าหนี ไม่แม้แต่จะเหลือบมองด้วยซ้ำ บ้าน่ะ คิดมากเกินไปหรือเปล่า มันก็แค่ของขวัญชิ้นหนึ่ง ไม่ได้มีค่ามากมายอย่างที่คิดหรอก รับไว้เถอะค่ะ ถือเป็นน้ำใจจากฉันนะ ถึงเธอจะคิดอย่างนั้น แต่สำหรับฉันมันไม่ใช่ แตง ทำไมพูดแบบนี้ล่ะ เกิดอะไรขึ้นงั้นหรอ หรือว่าฉันทำอะไรให้นายโกรธ หญิงสาวน้ำตาจะไหล เพิ่งสังเกตเห็นถึงความเย็นชาและหมางเมิน เหมือนไม่ใช่แตงคนเก่าที่เธอเคยรู้จัก เธอกลับไปเถอะ ฉันจะรีบไปทำงาน เขาตัดบท เบี่ยงตัวเดินออกไปหน้าตึก ไม่จริงอ่ะ มันต้องมีอะไรมากกว่านั้นแน่ๆ บอกฉันสิคะแตง นะคะแตง เพลิดเพลินทั้งเรียกทั้งก้าวตาม หากชายหนุ่มไม่มีทีท่าว่าจะหันหลังกลับมา ทิ้งให้หญิงสาวยืนโดดเดี่ยว มองแผ่นหลังเขาอยู่ตามลำพัง ตาสีน้ำตาลจ้องแผ่นหลังกว้างด้วยความน้อยใจ หญิงสาวกลับมาถึงร้านกาแฟด้วยท่าทีเลื่อนลอย ร่างกายก้าวเดินออกไปด้วยกลไกของสมอง หากแต่ไร้วิญญาณและความรู้สึก แป้งเห็นย่าสาวก็ร้องเรียกให้หยุด เพลิดเพลินจึงหยุด เมื่อกี้พาฝันโทรมา เตือนว่าอย่าลืมทำเค้กให้ด้วย แล้วคืนนี้ให้ไปเจอกันที่ผับแถวทองหล่อนะ แป้งรายงาน เพลิดเพลินพยักหน้า รับโน้ตแล้วจึงตรงเข้าไปในห้องครัวราวกับเป็นหุ่นยนต์ อ้าว แล้วนั่นเธอจะทิ้งของไว้อย่างนี้เหรอเพลิดเพลิน แป้งหมายถึงกล่องของขวัญที่หญิงสาววางไว้ตรงถังขยะหน้าร้าน ก่อนจะเดินตัวแข็งทื่อเข้ามาที่ครัวหลังร้าน เพลิดเพลินเริ่มลงมือทำเค้กราวกับคนไม่มีชีวิต มือเรียวใช้ถ้วยตวงแป้งลงในชามใบใหญ่ การเคลื่อนไหวที่อ่อนแรงทำให้มือสั่นจนแป้งบางส่วนหกเรี่ยราดอยู่บนโต๊ะ หญิงสาวตอกไข่ใส่ชาม เติมน้ำตาลและส่วนผสมที่เหลือลงไปแล้ว จึงเริ่มตีมันให้เข้ากัน จากเบาในตอนแรก เริ่มแรงขึ้นและแรงขึ้นเรื่อยๆ น้ำตาที่สะกดกั้นไว้เนิ่นนาน หลั่งไหลลงมาอาบแก้ม หยดลงในชามผสมเค้กอย่างไม่ได้ตั้งใจ หญิงสาวปาดน้ำตาทิ้ง บอกตัวเองว่าจะต้องเข้มแข็ง หากความอ่อนแอที่เธอพยายามสะกดกั้น ก็ยังเอ่อคลอขึ้นมา บดบังม่านตาทั้งสองข้างจนพร่ามัว เมื่อทนเก็บอารมณ์ต่อไปไม่ไหว หญิงสาวจึงทรุดลงอยู่ข้างโต๊ะ แล้วปิดหน้าสะอื้น นี่ถ้าพาฝันรู้ว่าเค้กที่เตรียมให้คนรัก จะกลายเป็นเค้กที่เคล้าไปด้วยน้ำตาและความเสียใจของเธอแบบนี้ เพื่อนสาวคงจะผิดหวังน่าดู บทที่ 26 ยิ้มหน่อยสิคะแตง ทำหน้าสังกะตายแบบเนี้ย แล้วจะเที่ยวสนุกได้ยังไง สาวหน้าตุ๊กตาญี่ปุ่นส่งเสียงเจ้ยแจ้ว ฉุดแขนชายหนุ่มลากเข้าไปในผับหรู หญิงสาวคล้องแขนชายหนุ่มพาเข้าไปหาที่นั่งที่เป็นส่วนตัว แปลกใจที่คราวนี้ชายหนุ่มยอมออกมากับเธอง่ายๆ ทั้งที่แต่ก่อนพยายามบ่ายเบี่ยงเลี่ยงไปไหนมาไหนด้วยกันเสมอ มือนุ่มนิ่มโอบรอบเอวเขา เอนกายซบไปบนไหล่กว้าง ไม่สนใจว่าใครต่อใครกำลังจับจ้องเธอด้วยความสนใจ ดีซะอีก เรื่องนี้จะได้เป็นข่าวใหญ่ หญิงสาวขยับร่างกายลูบไล้นัวเนียเขาไปเรื่อย หวังให้ชาวเน็ตที่แฝงตัวอยู่ในร้าน ถ่ายภาพช็อตเด็ดไปลงโซเชียลมีเดียให้ได้ แตง อะไรกัน นี่ยังไม่ทันไร คุณเมาแอ๋แล้วเหรอ ดูสิ กินเหล้าอย่างกับกินน้ำเปล่าแน่ หญิงสาวว่า เอื้อมมือจะไปดึงแก้วเหล้าออก แต่ถูกเขาสะบัดแขนใส่ อย่ามายุ่ง ผมจะกินเหล้าคนเดียว เข้าใจไหม เขาบอกอ้อแอ แต่เด็ดขาด ได้ไงล่ะ มี่ชวนคุณมา ก็เพราะต้องการให้มาสนุก มาแดนกับมี่นะ ไม่ใช่ให้มานั่งกินเหล้าเมาอย่างนี้ ก็ผมจะกิน ไม่เกี่ยวกับคุณ แตงกระดกเหล้าเข้าปากจนหมดไปอีกแก้ว มีมี่อยากจะกรี๊ดให้ลั่น โมโหที่เขาทำเหมือนสนใจเหล้ามากกว่าเธอ หญิงสาวผลักชายหนุ่มหงุดหงิด เดินกระฟัดกระเฟียดออกไปสงบสติอารมณ์คนเดียว แต่ระหว่างนั้นก็ได้ยินเสียงพาฝันดังขึ้นก่อน เร็วๆหน่อยสิยายอ้วน นี่แกยังไม่ถึงร้านอีกเหรอ มาถูกหรือเปล่าเนี่ย มีมี่แอบฟังบทสนทนาของอริคนใหม่ ก็ได้ยินเกี่ยวกับเรื่องขนมเค้กที่เธอกำลังรอให้ใครอีกฝั่งเอามาส่งให้ เพราะใกล้จะถึงเวลาแล้ว มีมี่ฟังเรื่องราวแบบผ่านๆไม่ได้สนใจเท่าไหร่ ที่อยากรู้คือเยนี่มาอยู่ที่ร้านเดียวกับเธอและแตงได้ยังไง หรือว่าสองคนนั้นจะนัดกันไว้ มีมี่จึงสะกดรอยตามพาฝันไปอย่างเงียบๆ ถอนหายใจโล่งอกที่เธอไม่ได้เดินไปทางที่แตงนั่งอยู่อย่างที่กังวล หญิงสาวหยุดมองตามร่างบางที่ผุบหายเข้าไปในโซนสงบ ซึ่งมีฉากกั้นมุมไว้ มีมี่ลองเดินเลียบเคียงเข้าไปใกล้ สอดสายตาผ่านช่องว่างของฉากก็เห็นพาฝันนั่งลงข้างๆผู้ชายคนหนึ่ง ท่าทางสนิทสนมกันไม่ใช่เล่น หน้าตาผู้ชายคนนั้นก็ดูดีไม่เบา ยิ่งมองเธอก็ยิ่งรู้สึกคุ้น แล้วตากลมก็เบิกโตขึ้นมา เมื่อนึกออกแล้วว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใคร คืนนี้ฮัทอยู่ดึกไม่ได้นะฝัน พรุ่งนี้มีคิวอัดรายการแต่เช้า ฮัทบอก อ้าปากรับอาหารที่เธอตักมาป้อนให้ จ้า พ่อเด็กอนามัย ชักจะบ้างานมากเกินไปแล้วรู้ไหม ระวังจะแก่ก่อนวัย ก็ฮัทกำลังอยู่ในช่วงทดลองงานนี่ เลยไม่อยากให้ใครมองไม่ดี แค่เข้าได้เพราะไอ้แตงช่วยเนี่ย ก็ถูกมองเป็นเด็กเส้นอยู่แล้ว คืนไปสายบ่อยๆ มีหวังถูกหัวหน้าเขม่นกันพอดี ฝันเข้าใจนะ เขาซบไหล่ขาวเนียนออดอ้อน แล้วแอบหอมเร็วๆทีนึง ฮัทก็อย่างเงี้ยทุกที เห็นงานสำคัญกว่าแฟน วันนี้วันอะไรไม่รู้ละสิ วันอะไรเหรอ นี่จำไม่ได้จริงๆเหรอ ว่าวันนี้เป็นวันพิเศษอะไร ก็ไม่ใช่วันเกิดฝันนี่นา เอ๊ะ หรือว่าจะเป็น ฮัทชี้มาที่ตัวเอง วันเกิดผมเหรอ ฝันละเชื่อจริงๆเลย ลืมได้แม้กระทั่งวันเกิดตัวเอง หญิงสาวหยิบแก้มป่องให้ที นี่จัดงานวันเกิดให้ฮัทเหรอ ฮัทเพิ่งจะเข้าใจกับสิ่งที่เธอทำ พาฝันอยากเขขัวเขาจริงๆเลย ทำไมสมองถึงได้เชื่องช้าเป็นเต่าแบบนี้นะ เฮ้อ ไม่อยากคุยด้วยละ เธอสะบัดหน้างอน เฮ้อ อย่าโกรธสิฝัน คนเราก็ต้องมีคิดไม่ทันกันบ้างสิ ขอบคุณนะที่รัก ฮัทบรรจงหอมแก้มขาวนวลนั้นฟอดใหญ่ แล้วไหนของขวัญวันเกิดล่ะ ชายหนุ่มแบมือทวงของ พาฝันวางมือตัวเองให้แทน ขี้งกจริง จัดงานให้แล้วยังจะเอาของขวัญอีก ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ ต้องรออีกแป๊บหนึ่ง ไม่เป็นไร งั้นขอของขวัญตรงนี้มัดจำไปก่อนแล้วกันนะ เขายื่นหน้า ซุกจมูกลงที่แก้มเธออีกฟอด พร้อมๆกับเสียงวีดว้าย แสนบาดหูของใครบางคนดังขึ้นมา อุ๊ยตาย นี่เราคงจะเข้ามาผิดจังหวะซะแล้วล่ะค่ะแตง มีมี่ยื่นหน้ายื่นตาบอก นี่เธอ พาฝันผงะ แตง ชื่อสุดท้ายทำให้เธอรีบผลักตัวออกจากอ้อมกอดคนรัก หน้าหวานถอดสีซีด มองผู้มาใหม่ที่เข้ามาอย่างตื่นตะลึง แต้งถูกลากมาด้วยอาการเมาแอ แม้จะยังไม่ได้สติเต็มที่ แต่ตาคมก็มองเห็นภาพทุกอย่างชัดเต็มสองตา นี่น่ะเหรอ คือเหตุผลที่ทำให้พาฝันปฏิเสธความรู้สึกของเขา ขอโทษนะคะที่เข้ามาขัดจังหวะ พอดีมี่จำได้ว่าฮัทเป็นเพื่อนของแตง แล้วนางแบบสาวมองไปที่สาวร่างบาง ซึ่งยืนนิ่ง รอให้ฮัทแนะนำ นี่พาฝันครับ แฟนผมเอง เขารีบประกาศ เคลื่อนมือโอบไหล่หญิงสาวเอาไว้ ได้ยินไหมคะแตง ว่าสองคนนี้เขาเป็นแฟนกัน อึ้งไปเลยละสิไอ้แตง มึงจำฝันได้หรือเปล่าวะ ฮัทพาหญิงสาวเข้าไปใกล้ชายหนุ่ม จำได้สิ กูไม่มีวันลืมฝันหรอก แตงบอก กำลังสื่อสารกับพาฝันผ่านดวงตา เขาเห็นเธอกำลังวิงวอน ร้องขอให้อย่าได้พูดอะไรเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นออกมาเลย แตงก็ต้องจำได้อยู่แล้วละค่ะ ก็คุณกับเขาเป็น มีมี่ได้จังหวะที่จะขยี้พาฝันให้แหลกคามือ เป็นเพื่อนร่วมมหาวิทยาลัยเดียวกัน แตงตอบแทรกขึ้นมา ใช่แล้ว ดีใจจังที่นายยังจำฉันได้ พาฝันรีบต่อบทไปตามน้ำ นั่งดื่มด้วยกันก่อนไหม ใช่ใช่ วันนี้วันเกิดกูเอง ฝันเขาจัดงานให้ นั่งกินด้วยกันก่อนสิ ไม่ดีกว่า กูไม่อยากเป็นก้างขวางคอใคร แตงปฏิเสธอยากกลับไปกินเหล้าให้เมายิ่งกว่าเดิมมากกว่า จะได้ไม่ต้องรับรู้อะไรให้ต้องเสียความรู้สึกเพิ่มขึ้น แต่มี่ตกลงค่ะ อยากจะฉลองวันเกิดให้คุณฮัท นางแบบสาวไม่ยอมพลาดอีกเป็นครั้งที่สอง จึงถือวิสาสะจูงชายหนุ่มเข้าไปนั่งด้านใน จัดการชงเหล้าให้เขาเสร็จสรรพ แตงอยากเมาอยู่แล้ว รับแก้วเหล้ามาด้วยความเต็มใจ ดีเหมือนกัน เพราะเขาก็เริ่มจะคุมตัวเองไม่อยู่ ในสมองมึนงง ไม่มีแรงจะเดินไปไหน หรือรับรู้ความจริงอะไรอีกแล้ว แหม คุณมีมี่ช่างอัธยาศัยดีจริงๆเลยนะคะ กับคนที่เพิ่งรู้จักกัน ก็ยังมีน้ำใจที่จะร่วมฉลองวันเกิดให้ด้วย พาฝันประชด หากไม่ติดว่ากลัวฮัทจะรู้ความจริงแล้วก็ เธอคงเอาเหล้าสาดหน้าเน่าๆนั่นไปแล้ว คนอะไร จุนไม่เข้าเรื่อง ไม่ต้องเกรงใจไปหรอกค่ะ ความมีน้ำใจเนี่ย มันเป็นนิสัยติดตัวมี่มาตั้งแต่เกิด มีมี่ไม่สะทกสะท้าน จะต้องกลัวทำไม ในเมื่อเวลานี้เธอเป็นต่ออยู่เห็นเห็น ว่าแต่นี่วันเกิดไม่ใช่เหรอคะ แล้วไหนเค้กล่ะ ไม่เห็นมีเลย ไม่ได้เตรียมมางั้นเหรอ ไม่มีหรอกค่ะ ฉันไม่ได้สั่ง พาฝันโกหก มีมี่เลิกคิ้ว ทำไมจะต้องปฏิเสธด้วยล่ะ เมื่อกี้มี่บังเอิญได้ยินคุณคุยโทรศัพท์ เหมือนกำลังรอเค้กให้ใครเอามาส่งอยู่ไม่ใช่เหรอคะ อย่างนั้นเหรอฝัน นี่หรือเปล่าคือของขวัญที่จะให้ฮัท พาฝันอึกอัก จิกตาใส่อีกฝ่าย ก่อนจะหันไปบอกแฟนหนุ่ม คุณมีมี่คงเข้าใจผิด ฝันโทรไป cancel เค้กต่างหากล่ะ พอดีเห็นว่ามันเสียเวลาน่ะ เค้กเจ้านี้อร่อยก็จริง แต่ใช้เวลาทำนานมาก ฝันเลยโทรไปยกเลิกแล้ว ไม่ทันขาดคำ คนส่งขนมเค้กจอมเบอะก็โผล่หน้าเข้ามา ทำเหมือนจะรู้ว่ามีใครกำลังพูดถึง ขนมเค้กสุดอร่อยมาตามบัญชาแล้วจ้าเพื่อนรัก เสียงของเธอที่ค่อนข้างดัง เรียกความสนใจจากทุกคนในห้อง เพลิดเพลินเกิดอาการช็อกอย่างรุนแรง เมื่อเห็นบุคคลที่3และที่4 นอกจากพาฝันและฮัท หากรู้มาก่อนว่าจะต้องตกมาอยู่ในสภาวะฉุกเฉินแบบนี้แล้วก็ เธอจะไม่ย่างเหยียบเข้ามาแม้แต่ก้าวเดียว ตายตาย ทำไมมาถึงได้บังเอิญอย่างนี้ล่ะคะ เสียงหัวเราะกังวานแสดงความสะใจของมีมี่ดังลั่น นึกไม่ถึงว่าอยู่ดีๆ ฟ้าก็ประทานหมูมาให้เชือดถึงที่ ตอนแรกคิดจะจัดการกับพาฝันแค่คนเดียว แต่ตอนนี้เธอกำลังจะฆ่ามารหัวใจให้ตายทีเดียวพร้อมกันตั้งสองคน ถ้าให้มี่เดา คุณสองคนคงเป็นเพื่อนกันใช่ไหมคะ วีเจสาวมองสลับสองสาวไปมา เชื่อแล้วล่ะค่ะ ว่าโลกเนี้ยมันกลมจริงๆ อยู่ๆก็ได้เจอแฟนใหม่ของแตงทั้งสองคน เอ๊ะ แล้วอย่างนี้ตกลงใครเป็นแฟนจริงของคุณกันแน่คะแตง เดี๋ยวก่อนนะครับคุณมีมี่ พาฝันไม่ใช่แฟนแตง แต่เป็นแฟนของผมต่างหากล่ะ ฮัทแก้คำพูดของมีมี่สมัย แต่กลับถูกหญิงสาวหัวเราะใส่หน้า คุณโดนหลอกแล้วล่ะค่ะฮัท มันก็อาจจะจริงที่พาฝันเป็นแฟนของคุณ แต่ฉันกับเธอเคยเจอกันมาก่อน ตอนนั้นพาฝันแนะนำตัวเองว่าเป็นแฟนของแตง ถึงก็บอกว่าเป็นคู่มั่น ที่พ่อแม่จับคู่ให้กันตั้งแต่เด็กเลยด้วย ยังจำคำพูดตัวเองได้ใช่ไหมล่ะคะ คุณพาฝัน จริงหรือเปล่าฝัน ฮัทเน้นเสียง ต้องการความจริงจากปากเธอ หญิงสาวกระอักกระอ่วนใจ จะตอบรับก็ไม่ได้ จะปฏิเสธก็ไม่เต็มปาก ในสมองคิดหาทางออกไม่ได้เลยสักอย่าง พาฝันไม่รู้หรอกว่าท่าทีเหมือนกลืนไม่เข้าคายไม่ออกของเธอนั้น จะส่งผลให้มีมี่ยิ่งย่ามใจมากขึ้น เกมนี้เป็นของเธอแล้ว ถ้าพาฝันไม่ตอบ งั้นให้แตงตอบแทนก็ได้ เธอรีบขยี้ต่อ หันไปหาชายหนุ่มที่กึ่งนั่งกึ่งนอนให้ลุกขึ้น ทั้งที่ในมืออีกฝ่ายยังคงกำขวดเหล้าที่พร่องไปกว่าครึ่งแน่น บอกมี่หน่อยสิแตง ว่าระหว่างเพลิดเพลินกับพาฝัน ใครเป็นคนที่คุณรักมากที่สุด รักงั้นเหรอ ชายหนุ่มปลือตาขึ้น เหล้าที่ดื่มไปทำให้เขาไร้สติสัมปชัญญะเท่าที่ควร หากแต่ยังพอได้ยินคำถามที่อดีตคู่ควงส่งมา แตงมองสองสาวที่ยืนอยู่ตรงหน้า หัวเราะเล็กน้อย ก่อนตอบออกไป นี่ไง คนที่ผมรัก แต่อีกคนน่ะไม่ใช่ เขาชี้ไปที่พาฝันโผล่เข้าไปกอดเธอทั้งตัว คนนี้ล่ะแฟนผม พูดอะไรนะแตง เราสองคนไม่ได้เป็นอะไรกันนะปล่อย พาฝันดันตัวเขาออกห่างส่งสายตาไปทางฮัทให้ช่วยเธอแต่ชายหนุ่มกลับยืนนิ่ง มึงพูดเรื่องจริงหรือเปล่าไอ้แตง ฮัทตะคอกกระชากคอเสื้อชายหนุ่ม ดึงเพียงครั้งเดียวร่างอ่อนปวกเปียกก็เคลื่อนมาประจันหน้า ฝันเป็นอะไรกับมึงนะ เราเป็นแฟนกัน ชัดไหมไอ้กลวก มึงกำลังโดนผู้หญิงคนนี้หลอกรู้ไว้ด้วย แตงสยะริมฝีปากยียวนไม่ทันขาดคำหมัดหนักๆก็พุ่งตรงเข้าใส่ใบหน้าคมรุนแรงเสียจนร่างชายหนุ่มล้มคว่ำไปกับโต๊ะแตงหัวเราะกวนประสาทถึงหมัดนั่นจะทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดและสิ่งที่พูดออกไปจะไม่ใช่เรื่องจริง แต่ชายหนุ่มก็ยินดีที่จะโกหก หากความเสียใจและความข้างแค้นที่ถูกหลอกจะทำให้พวกเธอได้รับสิ่งนั้นกลับไปบ้าง แต่แตงคาดการผิด เพราะเวลานี้คนที่เสียใจที่สุดกลับเป็นฮัท ผู้ชายที่ไม่เคยรู้เรื่องราวใดๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นเลยสักนิด ทำไมเธอต้องหลอกฉันด้วยฝันทำไม ฮัทเค้นเสียงถามแววตากล้าว เพิ่งจะรู้ตัวก็วันนี้ว่าตลอด1 ปีที่ผ่านมาผู้หญิงที่ได้ชื่อว่าเป็นแฟนของเขา จะเล่นบทเป็นคนรักของใครอีกคนไปพร้อมๆกันด้วย ไม่ใช่นะคะฮัท เรื่องทั้งหมดมันไม่ใช่อย่างที่ได้ยิน ฮัทต้องเชื่อใจฝันนะ ฝันไม่เคยนอกใจฮัทเลยจริงๆ สาวร่างบางน้ำตาไหลพรากเอื้อมมือไปจับแขนเขาไว้ ไม่อะฮัทไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ฮัทสะบัดแขนออกแรงเหวี่ยงค่อนข้างแรง จนทำให้หญิงสาวล้มไปบนพื้น ชายหนุ่มชะงัก รู้ว่าทำรุนแรงแต่เพราะอารมณ์โกรธจึงไม่คิดแยแส สิ่งที่รู้มีแค่เพียงไม่อาจทนอยู่ในสถานที่แห่งนี้ได้อีกต่อไป พาฝันขยับตัวตามคนรัก คืนนี้ไม่ว่ายังไงเธอก็จะต้องปรับความเข้าใจกับเขาให้ได้ แม้จะต้องหลั่งน้ำตาออกมาเป็นสายเลือดก็ตามที เห็นผลกรรมของพวกที่ชอบจับปลาสองมือหรือยังล่ะ หล่อนเองก็เหมือนกัน ได้ยินชัดเต็มสองหูแล้วไม่ใช่หรอว่าแตงรักใคร ทีนี้ก็ออกไปจากชีวิตเขาสักที มีมี่พูดใส่สาวร่างใหญ่อย่างสะใจ เพลิดเพลินกำมือแน่นทั้งโกรธและเกลียดยายตุ๊กตาเน่านี่เข้าไส้ เป็นเพราะแกคนเดียวที่ทำให้เรื่องทุกอย่างมันพังแบบนี้ ไม่ต้องมาสอนฉันหรอกยีเบือก เก็บคำพูดพวกนั้นน่ะไว้บอกตัวเองดีกว่า เพราะเท่าที่ได้ยินน่ะ แตงเองก็ไม่ได้บอกว่ารักเธอเหมือนกันนี่ อีนางอ้วนดำ นี่แกย้อนฉันเหรอ มีมี่ง้างมือขึ้น ไม่สนใจแล้วว่าไซส์ระหว่างเธอกับเพลิดเพลินจะต่างกันแค่ไหน หากวันนี้ไม่ได้ตบคงนอนไม่เป็นสุข เพลิดเพลินคิดไว้อยู่แล้วว่ายายตุ๊กตาเน่าจะต้องใช้กำลัง หญิงสาวรีบเปิดกล่องขนมเค้กออกโดยไว แล้วโปะเค้กทั้งก้อนใส่หน้ามีมี่ แล้วออกแรงขยี้อย่างเต็มที่ ก่อนใช้ความว่องไวฝ่าเสียงกรี๊ด18 หลอด พยุงร่างอันอ้อแอของแตงออกไปจากจุดเกิดเหตุให้เร็วที่สุด